ดีพี่น้องสวัสดีหมดสุขคนหมดสมองสุบอน พ่อพ่อกับสองเอิญคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาบ้าน ย่าพี่น้อง จะมารีวิวสวนหมากโม หมากพริกให้เบิ่ง โอ้ ดีใจแฮง
โอ้ย
<laughs>
ลูกชายพี่น้องแล่นลัดเลยแต่มาหอดเลยสบายดีพี่น้อง
โอ้ยเฮ้ย อีลิอีโล
เดี๋ยวยอกัน
โอ้โอ้ย พี่น้องหมักโมหน่วยใหญ่แล้วพวก โอ้ ว้า สวนมะโม สวนแตงโม
ยังแลด
พืชแห้ง
ว้า
ไปย่างนะอย่าเอาแอบนะ
พอแล้ว พอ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 
กระเดะ มา ซื้อมาเพิ่นก็ซื้อกระเดะ มีแต่หมากง่ายๆอีกสิบกว่ามื้อนี่สุกได้เนาะนี่
พอพอ
เฮ้ยขึ้นเบิ่งเครื่องมัน รีวิวสวนแตงโม ตัวนี้นะ ปูพี่น้องเลยแต่ละให้แต่ละให้ ให้นี่คือบ่อยากมีหมา บนนี้หาแนวห้องไว้นะ เอาขีดดิน นะ เขตนี้ขึ้นมานะ ถ้ามันเป็นหมากแล้วสะอ่อนแล้วนะเฮ้ยบัดนี้ แต่มันบ่เป็นหมากเถาะแล้วเพื่อสิ พดแต่ละมื้อ อยู่น้ำทั้งเทิงคือบ่อยากเป็นหมากจ้ะ
ยิงไหนดิอะไรเปลี่ยนยิงเด็กมา
อ่าผู้พี่น้องเลย น้องก็บอนเหี่ยวขึ้นมาหด หาอาบน้ำในทางนั้น งัวบ่ได้น่ะ สวนแตงโมพี่น้องจ๋า เนาะ ให้นี่กองกลอน
เราเครือที่เด้
ของภายในห้องผู้อ้วนบ่ ฮะ เออ
คุมสองเครือคุมสองหมา
ว่ะ คิดว่าห้องลุงจ่อย อันนี้หมากพริก หมากพริก พี่น้องอันนี้ให้ หมากพริก กำลังดกเลย เลือกหมากมันนี่
แดงมาเลย มาก่อนเป็นเป็นต้มเนาะ
ทมเลยหนึ่งก็ได้ หมากพริกหมากถั่วกันผู้เป็นแล้วพี่น้องมาวันนี้ยำย่างเฮ้ย
มาสุดก่อนเดี๋ยวมันยังหน่อยเนาะพี่น้องมาช่วงนี้ โอ้มากงาม
ยำย่างอยู่พี่น้องเอ้ย งามเนาะ เนี้ย ดูพี่น้องเอ้ย มีแต่ไม้ใหญ่ จุดละขีดินความยาว
หมากยาวเนาะ ดูดิขอแค้นเลย
แทกอีกเลย มันจะละขี้ดินเนาะนี่เริ่มอังนี่มันจะละขี้ดิน
หมากยาวเลย
เทิงแล้วพี่น้องเขาบริมามามันจะเป็นหมาก โอ้ยำเหนียวยำยางอยู่ เฮ้ยเบิ่งหมกพริกนี่เฮ้ย กระพุ้ยใส่ยังนี่นะ มียัง มีสามหลอมพี่น้องเอ้ย ยังย่างอยู่มักถั่ว มาเลยสุดแสงตาพี่น้องสมันโพดโพบดก นี่คือสวนหมักพริกพี่น้องให้ มันแก่อยู่เลย มันเป็นนอนบ่
โอ้
อืม
ดูอยู่ท่าน
โอ้ยแถวหลุมมันนะ มันคือเป็นนอนวะ ต้องเอายาอิหยังใส่พี่น้องพริกเป็นนอนพี่น้อง เข้าป่ากระโพดพุ่นเฮ้ย วาสลี พี่ป้าสีขยาย เฮ้ยเข้าป่ากระโพด มาทางนี้คือดกเลยจ้ะ
คนละแบบกันดิ
คนละแบบติ คนละแนวตินะแม่
อันนี้ อันนี้แบบหมากสี่ขึ้นเทิงเนาะ
หมากสี่หมากยอน แยบ
แล่นขึ้นไปน้ำอาแต่ประเทศลีกมาแล่นลบคืน
แลลงมาอีก
เออ
ลงมาลัดลงมาลัดคอ
มัก มักเล่น เฮ้ยเขาป่ากระโพดว่ะ นี่ก็เนาะเรา ห้องบัดห้องลาบัดคือเป็นหมากองลกล่อนอยู่บ่เขาลุงจ่อยว่าคือบ่ปานใด
อันนี้คงบ่เลือกหมากดิ หมากบิดอีกอะ กูบ่ปิดหมากบิด
ปล่อยไว้ก่อนมาซะ
โอ้ปล่อยไปก่อน หมากอ่อน
นี่น่ะนี่ น่าสิเลือกออก หมากนี่มันเป็นแนวนี้พี่น้องเลย พันหมากชุดนี้ผัดลายนี่ ต่างกันเลยมันก็มี
ใจเรื่องก็จัง
มันก็มีหมากเดียว
หมากนี่บ่คือหมู่
อืม หมากนี่คือ
ตัวนี้ช่วงยีเป็นใจเรื่องตัวนี้
เนาะป้านหมากอะไรใหญ่นี่ ป้าหมากกระโพดพี่น้องป้าหมากสตรี สูงขนาดเลย ปลาเธอเขาดูดมาขึ้นมาใส่บนนี้นะ ต้องใส่ดูดน้ำเลยเนาะ พี่น้องเอ้ย อันนี้หมกพริกยังใส่เฮ้ย คือสูงแต่ยังบ่เป็นหมากอยู่ อือ โกบักใหญ่ อ่าหมกถั่วยังเจอน่ะนะ
นี่มันตัวตั้ง
คนละแบบคนละอย่างพี่น้องเอ้ย อันนี้หมกถั่วอีหยังเด้
ตัวบ่ใส่ข้างเลย
อืม หมกถั่วยาวคือกันนะหรือว่าหมกแบบว่าหมกถั่วปี
อันนี้แบบมันตัวปีแล้ว
คล้ายๆหมกถั่วลายแม่นบ่หมกถั่วลายที่ที่ ที่ในตู้นะ แบบนี้เพิ่นแบบตั้งเนาะ หมกแตกแล้วจนเบิดเลย น่าเฮ้ยนอนคนโอเคเลย ผักบัวแห้ง พี่น้องเอ๋ย ดอกอันนี้สมงามแท้ เกินพังยังเฮ้ย นี่นะนี่ดอกอันนี้นะเราปลูกกินเฉย จะอีหยัง เอากับหูจักเอาพี่น้องเอ้ย อ้าดอกผักซี่นะเอ้ย แหงมายืดดูนี่ น้องตัวนี้ก็สิเบิ้ล ดอกผักซี่พี่น้อง งามเลย น้องจ๋า มือนี้มาบ้าน วัดที่ย่า มารีวิวสวนครัวเพิ่น มีหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเลย เฮ้งเลยแหละเฮาบ่ได้มา มาผัดนี้เพราะว่าหมูก็จนเป็นหมาก มักทั่วก็จนเป็นหมากดกขยาอยู่ เฮาก็สิได้ลาคลิปไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องนะคลิปหน้าพอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอิญเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเนาะพี่น้องเนาะวัสมองสุบอน พี่ฝ่ายนั้นก็โทษขออภัยลาเลยพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่บ๊ายบาย